เอาล่ะ เราลองมาเปิดพลังพระเจ้าหน่อยดิ ปกติกับแพ็คพรีเมียม เอาแพ็คพรีเมียมแล้วกันนะ ปุ๊บ ได้อะไรเอ่ย โอ้โห หายาจรวด พรีเมียมจัดมา เฮ้ย ไม่ธรรมดา ปกติจัดมา ไม่ธรรมดา ดีมาก อะ เราเลือกพลังได้ไหม นี่ ได้นะ เป็นยางคนเดี๋ยวนะ คือเป็นยางไว้ทีหลังได้ไหม อุบาทระเบิด ระเบิด พายุหิมะ คลื่น เป็นยางไม่เอา แค่นี้พอ โอเค ตามนี้แหละ เดี๋ยว2 นาทีแล้วมาดูคนอื่นเล่นดีกว่า คนนี้ อะไรนะ อีเวนจอร์จ บรอนเอ็ก UFO 16 เอ๊ะ อะไรวะเนี่ย ซึ่งคนที่ชื่อ ดิกับลูคิด อะไรก็ไม่รู้ มาด้วยกันนะเนี่ย เออ ใช่ ส่วนคนที่เป็นคือแมนบอย51ซึ่งตอนนี้เขากำลังเสกอุ้ยมาตีไม่หยุดหยุดไม่ยัน แต่อะไรกันคนนี้เมื่อกี้เขากำลังแบบกระพือปีโอ้ยไม่ใช่นินจานินจาลงพินคุณลูคิดแบบ ลูคิดอ่านว่าอะไรเนี่ยลูใครไหม <laughs> อ่านผิดขอไปเถอะ ในขณะเดียวกันพระเจ้าแมนบอย51ทำการเดินเสกหินถล่มอยู่ตอนนี้ เดินหน้าเข้าทำลายบ้าน ทุบไม่รู้ว่าทุบใครแต่เห็นเสื้อเหลืองกำลังวิ่ง แล้วเขากำลังเสกหินมาต่อแล้วก็จะปาใส่เสื้อเหลืองเลือดเหลือ โดนไป damage 14แล้วก็ทุบไม่หยุดเลือดเหลือ22เสื้อเหลืองก็ dead ตายไปแล้ว แล้วตอนนี้พระเจ้าเองเขากำลังเดินย่องย่องเดินไหนไม่รู้ยังไม่เจอ ในขณะเดียวกันตัวอีวานจอร์จก็ โดนอยู่บนเคนโอ้โหตึกถล่มแล้วตอนนี้ ส่วน UF016 ก็ยังไม่มีอะไรมากเพียงแต่เขากำลังทักคนที่ตายเมื่อกี้ว่าให้บรไม่ใช่ ในขณะเดียวกัน คุณลูใคร <laughs> อ่านผิดไหมเนี่ยเขากำลังทำท่าวิ่ง ลาเล่อยู่ครับและกำลัง หยุดมองดูพระเจ้าทำบ้าอะไรอยู่เอาไม่ใช่ แล้วตอนนี้คุณแมนบอย51ทำการเป็นคนอยู่บนตึกสีแดงทำการถล่มตายไปแล้วคุณอีวานจอร์จ ซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ว่าที่คนที่เหลือที่ไหน ก็ยังแอบอยู่เหมือนเดิม แล้วก็พิมพ์อะไรวะ dog water อะไรวะเนี่ย มันด่าเขาได้ไงเนี่ย อ๋อก็คุยกันอยู่โอเคปิดแชทแล้วกันไม่คุยไม่อ่านด้วย พระเจ้าเลยตอนนี้คาเซอินพอเห็น เรดาร์ขึ้นใน30วิสุดท้ายเขาก็เลยจะจัดการตายไปแล้วคนดูใคร ตอนนี้เหลือแค่2คนสุดท้ายดูหินทำการจะซัดเล็งตัวนี้อยู่ซึ่งทำการไก่ฟ้าแบบ วิ่งมาอยู่ตรงนี้ตายไหมเอ่ยไม่ตายซะด้วยไก่ฟ้าโหดมากเลย วิ่งไปไม่หยุดโอ้โห ตอนนี้หลบหลังบ้าน6วิสุดท้าย5วิจะตายกันไหมเสกสุดท้ายเสกไหมไม่เสกโอ้โห มันจบแล้วดิ โอเคทีนี้เรามีเหรียญอยู่10,000 กว่าเหรียญโอ้โห10,000 กว่าเหรียญทำอะไรได้ครับ10,000 กว่าเหรียญ มีเงินเยอะขนาดนี้เลยเหรอ จำได้ว่าซื้ออาวุธ นี่ไงอาวุธ โอเค 20,000 เหรียญเก็บตังค์ก่อนนะทุกคน ช่วงนี้ช่วงพักเดี๋ยวขอข้ามไปช่วงนี้เล่นละกัน ตอนนี้ต้องการเรื่องโหวตเกมครับก็คือโหวตฆ่าพระเจ้า พวกเรานี่ไม่เคยกลัวเลยใช่ไหมทุกคน เราจะมาฆ่าพระเจ้ากันนี่ใครตาย แล้วคนที่เป็นพระเจ้านั้นก็คือ แตนแตน ยูวาน จอร์ดนั่นเอง แล้วพระเจ้าคนนี้ก็คือ เป็นรูปร่าง มี skill ไฟไหม้อมยิ้มเรดาร์ตรวจจับแล้วก็รถไฟรวมถึงดินสอแล้วก็ค้อน ตุ้งติ้ง โอ้มี skill เยอะซะด้วยเรดาร์ทำงานเร็วจัด เครื่องตรวจจับเรดาร์ โอ้โหขี้โกงอะ ขี้โกงอะคุณ ยิงหน่อยดิ ยิงมาเลยเกิดค้าง ขี้โกงมากเลยใช้เรดาร์ตรวจสอบ นี่รถไฟมาอีกดูดิ ยิงเลยยิงเลย เอาดิ ถูกกำจัดแล้ว มาไหม เอาดิ ต้องโจมตีมันอะ เอาดิเอาดิ ยิงให้ตายไปเลย อะไรวะเนี่ย ทำไมมันเป็นควันอะ อ๋อ เฮ้ยมันกำลังเดินมาแล้วแย่แล้ว ปล่อยควันเอาดิ ชิงแล้วแรงดินสอ เอ้ย ใช้คอนี่ โอ้โห มีคนโดน damage ด้วย เฮ้ยเลือด ตายไหมนั่นอะ ยิงมันเร็ว โอ้ตรวจจับเรดาร์ด้วย เอาแล้วมันตรวจจับเรดาร์ไม่หยุด ตายไปแล้ว มันรู้ตำแหน่งเราเนี่ย เฮ้ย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  อย่ามั่วอย่ามั่ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยิงโดนไหมเนี่ยโดนโดนโดน มาหาเราเฉยดูดิ เอ้ย มาผมทำไม ผมไม่ได้ทำอะไรผิด โอ๊ยผมไม่ได้ทำอะไรผิด เอาดิ ใช้เลยแล้วกัน ล่องหนหาไม่เจอแล้ว อุ๊ย damage 50โอ้โห ล่องหนแล้วมันใช้ skill ได้ด้วยโอเคโอเค ช่วยยิงหน่อยทุกคน มันจอตอนนี้ต้องการใช้แรงดินสอปักเข้าต่อไปตรงไหนไม่รู้ รู้สึกว่ามีคนอยู่ใต้ติดใช้คนทุบ ตอนนี้วันจอร์จพระเจ้ากำลังเดินครับในขณะคนนี้กำลังแอบอยู่ ยูโอหกก็ถือ หัวซองวิ่ง และใช้หัวซองปาใส่มันครับตอนนี้ เอาครับจะรอดไหมเนี่ย เฮ้ย กำลังจะทางตันแล้วนะ มันก็ไม่มีที่ไปแล้วใช้ดินสอปักไม่โดนด้วย แต่แล้วครับเจอเรดาร์ตรงนี้ใกล้ครับ ในขณะที่พระเจ้าแบบว่ากำลังจะเจอบางอย่าง เราก็กำลังจะเก็บ skill โอ้เก็บไม่ทันครับตายแน่ครับอีกไม่นาน เหลือ22เลือดนิดเดียวแล้วครับตอนนี้ใกล้ตายโดนหิน29น่าจะไม่เยอะแล้วครั้งเดียวบินแน่เลยดูแล้ว เฮ้ย ทุบไม่โดนไม่โดน ยังอยู่รอดอยู่ ไม่โดนด้วย เป็นทางตรง ทุบไม่โดนเสาพังพอดีกระทืบ19เอ้ยกระทืบ แย่แล้วครับตอนนี้ ฟุตบอลเลิฟก็ตายเรียบร้อย คนนี้เนียนอยู่คนนี้ไม่ถูก ตอนนี้รู้สึกเหลือ2คนสุดท้าย ไม่รู้จะทำไงดีเอ่ย จะเนียนได้อีกนานไหมเอาแล้วครับตอนนี้ จะเนียนได้อีกนานไหมเอ่ย โอ้โห ก็จะเห็นคน UFO ครับเอาแล้วไง แบบนี้จะเนียนไหมเอ่ย เอาแล้ว รถไฟมาด้วย เนียนไหมเนี่ยเอ้ย เหมือนคนนี้กำลังจะตายครับ รู้สึกสั่งอาหารแน่นอน ก็ตายแน่นอน UFO 16น่าจะไม่รอด โอ้โหทุบไม่โดน รู้สึกคนนี้น่าจะไม่รอดนะดูเลย 100% ปุ๊บ เฮ้ย ก็จุกใช้ได้อยู่นะ เอาแล้วสแกน เฮ้ยไม่ตายจริงดิ เกือบ นิดเดียวเองอะเขารอดเอ้ยเขาตายแล้วเมื่อกี้ อีกคนหนึ่งเขาก็อยู่ไหนเนี่ย อ๋อเนียนอยู่เนียนอยู่ ทุบไปแล้วเป็นไงไม่โดน เอ้า ตอนแรก UFO จะตายตัวนี้ เสี่ยงที่จะตายเองดูดิ แย่แล้ว 50 เหลือ 50อะตายตัวเนี้ย เฮ้ย โอ้ ตายไหมเนี่ย 2 1 0 ตายไหม รอดเฉย เก่งว่ะ เหรียญเท่าไหร่ 4,000 กว่า ทำอะไรไม่ได้ เก่งจริงๆเลย ครับ คนนี้ได้เป็นพระเจ้าครับ โอ้โห คนที่เพิ่งรอดจากเมื่อรอบที่แล้ว แล้วพระเจ้าใกล้ข้างผมมากเลย พลัง โอ้โห ไม่ธรรมดาทั้งนั้น พลังนี้มันยากมากเลยนะ ดูดิ ตั้งแต่ไกลเลเซอร์ แอบตรงนี้แล้วกัน ผมจะไม่ต้องการยิง แต่ก็สะกิดได้ สะกิดแบบนี้ใกล้ๆแล้วกัน เขาจะไม่ขยับไปไหนเลย เอ้ย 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 สะกิด เอาแล้วยิงไม่หยุด พายุทราย สาหัสเลยเนี่ย พายุทราย โอ้โห ทำไมมันโหดจังเนี่ย พลังอะไรวะเนี่ย พายุทราย ยิงนี้ได้ไหม ได้ด้วย อ่ะ ยิง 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 ผมว่าคงไม่เป็นไร มีมิสไซล์ด้วย อะไรวะนั่นน่ะ ตำรวจอีก อ้าย ลำบากเหลือเกิน ลำบากขนาดนี้ ใจรอดได้ไงอ่ะ เขาโหดมากเลยนะพระเจ้าคนเนี้ย ตาย2คนแล้วโดนจับไป1 เอ้ย โดนจับ2 คือมันน่าจะเห็น เอ้ย อะไรอะ ทันเดอร์คลาว ฟ้าผ่า เป็ดยางมา โอ้โห โดน damage เต็มๆ 33 ตายไป1แล้ว ทางนี้เราผมเองก็พยายามยิงอยู่ ผมว่าจะยิงโดนนะ ก็ยิงโดนนะรู้สึก แต่รู้สึกยิงยากมากเลย จะรอดไหมเนี่ย โอ้โห นั่นก็ damage 36 ตรงนี้ดีเนี่ย ตายแล้วนั่นน่ะ จะรอดไหมเนี่ย หมายถึงว่าเราจะรอดไหม ถูกกำจัดไปเรื่อยอย่างนี้ damage 30 ใครก็ไม่รู้ คนรอดเหลือไม่กี่คนแล้วจริงๆ ตายไปอีกหนึ่ง แย่แล้ว มันมาแล้วเนี่ย มาแล้ว มาแล้วเนี่ย ยิงยิง โอ้โห เลอะเลย เลอะเลยตอนนี้ ยิงไม่ได้อีก ซอกนี้ยิงได้ไหม ยิงได้ซอกนี้ เอาดิ อุกกาบาต เลือดมันเหลือเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห เหลือเยอะอยู่เลยอ่ะ หนีแล้วหนีแล้ว เลือดมันเหลือเยอะอะ มี skill ไหม รถไฟมี เอ้ย skill ด้านบนคือ กระโดดสูง ขอหน่อยแล้วกัน โอ้โห ฝั่งหนู damage โดนเต็มๆ ทางเราเองก็พยายามยิงแล้วเนี่ย ทางเราเองพยายามยิงแล้วเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย เอ้ย เลเซอร์ โอ้โห โอ้โห ทั้ง map วะเนี่ย โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย ปุ๊บ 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 มาอีก โดนอีก โอ๊ย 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 เกือบตาย แย่แล้ว เฮ้ย ชึบ ชึบ อะชึบ อะชึบ เกือบตายดูแล้ว เฮ้ย มันจะมาหาแล้วเนี่ย เลเซอร์ไปแล้ว เลเซอร์หายไปแล้วทุกคน ต้องรีบหนีแล้ว พลังวิ่ง จุก จุก เอาดิ พลังวิ่ง วิ่งยิง วิ่งยิง จะชนะไหมเนี่ย ดูดิ เลือดก็ตั้งเยอะ จะรอดไหมไม่รู้เลยเนี่ย เอ้ย ซูเปอร์โนวา โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น อะไรจะขนาดนั้นทุกคน ตายไปหนึ่ง จะรอดไหมเนี่ย เอ้ย กินเลเซอร์ เอ้ย มาอีกไหมเนี่ย นี่ไง โคตรเกลียดเลย ไอ้เลเซอร์เนี่ย เฮ้ย เรารอดอะดิ ไม่ยอม ไม่ยอม จุ๊บ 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 เอาดิ เอาดิ ต้องรอด ต้องรอด คนเราอะ ไม่รอดก็ไม่ได้ เงี้ย คนมันเก่งตรงเงี้ย ตำรวจก็มาว่ะ มาเลยตำรวจ ไม่กลัวหรอกตำรวจ เอาดิ มาเลย มาเลยตำรวจ หนีเลย มาดิ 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 โอ๊ย โดนอะไรวะเนี่ย ทันเดอร์ขาวก็มา โอ้โห ขอหน่อยก็ไม่ได้ โอเค เล่นแค่นี้แล้วกันนะ ช่วงนี้ไม่มีอะไรทำอะ <laughs> skill เขาโหดจริงๆตัวเนี้ย โอเค ก่อนไปไปสุ่ม skill พระเจ้าแล้วกัน ไม่ขออะไรมาก แค่นี้พอ เอ้ย สุ่มหน่อย ขอแบบดีๆ โกรธเหรอ เพื่ออะไรอ่ะ ไม่เอา โกรธนี่เพื่ออะไรอ่ะ โอเค ยังไงก็ฝากขอบคุณและการติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย